คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลามาติดตามสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจกันแล้วนะคะกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะเราจะเริ่มต้นกันที่บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นกันก่อนเลยนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาดาวโจนส์สามารถปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นได้ประมาณสองร้อยจุดซึ่งหลักๆก็เป็นเพราะว่าการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างจะสดใสก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนค่ะมีความหวังว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะน่าจะไม่ได้ถดถอยลงไปมากกว่านี้แล้วก็น่าจะเริ่มส่งสัญญาณฟื้นตัวได้ซึ่งอีกเหตุผลหนึ่งก็เกิดขึ้นหลังจากที่คุณเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐและคุณสตีเวนมนูชินรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเขาได้ออกมาจับไม้จับมือกันค่ะบอกว่าจะร่วมกันพยุงเศรษฐกิจให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์ผู้ติดเชื้อสำหรับ Second Wave หรือว่าระลอกสองในสหรัฐยังคงสุ่มเสี่ยงอยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะนักลงทุนก็ยังคงฝากความหวังไว้กับทั้งฝั่งของรัฐบาลแล้วก็รวมไปถึงธนาคารกลางด้วยนะคะที่จะอัดฉีดแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนำพาเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยให้รอดพ้นไปได้นอกเหนือจากสหรัฐแล้วในหลายๆประเทศเองก็ต้องเฝ้าระวังเหตุการณ์เรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าหลายหน่วยงานก็ออกมาคาดการณ์เศรษฐกิจโลกยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ยังมีความเสี่ยงยังมีความผันผวนอยู่ส่วนบ้านเราเองค่ะประเทศไทยเนี่ยก็ต้องเสี่ยงกับภาวะหลากหลายประเด็นนะคะโดยเฉพาะเรื่องโควิด สิบเก้า ที่กระทบต่อเศรษฐกิจหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอฟ หรือแม้แต่ธนาคารโลกออกมาปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ประเทศไทยลงล่าสุดธนาคารโลกประจำประเทศไทยเปิดเผยรายงานภาวะเศรษฐกิจไทยปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยปีนี้ลงโดยคาดการณ์ว่าจะติดลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เคยคาดการณ์ไว้เมื่อปลายปีที่แล้วว่าจะขยายตัวได้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะทำให้มีการล็อกดาวน์กิจกรรมทางเศรษฐกิจส่งผลทำให้มีผู้ที่ตกงานจำนวนมากแม้ว่ารัฐบาลเองจะออกมาตรการช่วยเหลือด้วยการให้เงิน ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบมีมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำยืดเวลาการชำระหนี้และลดภาษีให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็อาจจะไม่ได้ชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นนอกจากนี้เองธนาคารโลกก็ยังแสดงความเป็นห่วงสวัสดิการของครัวเรือนที่อาจจะได้รับผลกระทบค่อนข้างรุนแรงโดยเฉพาะรายได้รวมที่ปรับตัวลดลงรวมไปถึงสถานการณ์คนตกงานนะคะที่เพิ่มจำนวนขึ้นเป็น แปดล้านสามแสนคนซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับบ้านเราค่ะ ในมุมของธนาคารแห่งประเทศไทยเองนะคะตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะนอกเหนือจากเรื่องของความแข็งแกร่งของภาคธนาคารพาณิชย์แล้วก็ยังคงต้องติดตามหลากหลายสถานการณ์อันเนื่องมาจากต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่สองดร.ดอนนาครทรรพค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคนะคะออกมาเปิดเผยเศรษฐกิจในเดือนพฤษภาคมซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่สองที่เราเข้าสู่วิกฤตอย่างเต็มตัว โดยเศรษฐกิจไทยหดตัวมากขึ้น แม้ว่าจะเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการปิดเมืองในหลาย ๆ ประเทศ รวมทั้งในบ้านเราด้วย ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะมองว่าไตรมาสที่ สอง น่าจะเป็นจุดต่ำสุด และจะติดลบน้อยลงในไตรมาสที่ สาม และ สี่ ทั้งปีมองว่าเศรษฐกิจน่าจะติดลบประมาณ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็ต้องติดตามการระบาดรอบสองในประเทศใหญ่ ๆ โดยเฉพาะในสหรัฐ ซึ่งหากสถานการณ์รุนแรงขึ้นจนถึงขั้นต้องปิดเมืองเหมือนรอบแรก ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะฉุดเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลัง นอกจากนี้ก็ติดตามสถานการณ์การค้าระหว่างสหรัฐกับจีน รวมทั้งเสถียรภาพการเงินโลกนะคะ แต่ก็อยากจะให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าระบบสถาบันการเงินของบ้านเรา มีความแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆในโลก สามารถที่จะรองรับเศรษฐกิจที่ติดลบได้ ไม่เหมือนกับเมื่อครั้งที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ นี่ก็เป็นมุมมองนะคะจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ และนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจด้านอื่นๆกันต่อเลยค่ะ